ฝ่าบาทน้อย ท่านเอาของเยอะแยะมาทำอะไรเหรอ
ให้องค์เทพบ้านเจ้าอารมณ์ดีซะหน่อยสิ ปกติเขาเอาแต่ขมวดคิ้วเนอะ
ฝ่าบาทน้อย ท่านน่ะมีความหวังดี เกรงแต่องค์เทพไปเจียจะไม่รับน้ำใจนี้
งั้นเหรอ
อืม องค์เทพ
วันนี้มาแต่เช้าเชียว นี่คืออะไร
ฮะนอกเวลาเรียนมันน่าเบื่อเลยใช้ของพวกนี้มาแก้เซ็ง ฮะว่าวเนี่ย สวยไหมล่ะ เคยเล่นไหม
ไม่เคย
ฮะตายจริงหงดื้อไม่คิดว่าองค์เทพบ้านเจ้าไม่เคยเล่นว่าวมาก่อน
แปลกมากกันเหรอ
ว่าวกลองสานโคมาวิ่งนี่เป็นของเล่นที่ทุกคนต่างเคยเล่นตอนเด็กนะ
ใช่ ยังมีลูกบอลกับลูกขนไก่
ใช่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 ฮะ
ตอนเด็กข้าไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้น
ข้ารู้ตอนเด็กเจ้าอยู่แต่กับกระบี่ไท่ชางทุกวันศึกเหนือศึกใต้จากปีศาจฆ่าอสูรตัวเองอยากเล่นก็ไม่มีเวลาเล่น
ข้าไม่ชอบของพวกนี้
ลองดูหน่อยสิข้าน่ะเล่นว่าวเก่งที่สุดเลย
ฝ่าบาทน้อย องค์เทพท่านไม่ซาบซึ้งด้วยหรอก
ก็ได้ ข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้า
อ๋อ
เจ้าเล่นว่าวเก่งที่สุดไม่ใช่เหรอ
ในนี้มีความรู้เยอะไปหมดว่าวจะต้องบินไปตามลมถึงจะบินได้สูงบินได้ไกล
มา ข้าช่วย
ฮะบินขึ้นแล้วบินขึ้นแล้วฮะบินขึ้นแล้ว เฮ้ยจะดูสิบินสูงขนาดไหน เป็นหน้าที่ของข้าที่เกิดมาในโลกนี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ไม่ว่าข้าจะมีภาระหนักอึ้งมากเพียงใด ข้าก็ยินดีจะแบกรับ
ดี ข้าจะทำสุดความสามารถ ช่วยเจ้ารับช่วงต่อพิภพเทพโดยไว สักวันหนึ่ง ที่ที่แสงแห่งเทพของเจ้าสาดส่อง จะเป็นชื่อของซ่างกู่แห่งหุ้นตุ้น
ฝ่าบาทน้อยบอกว่าของเล่นพวกนี้เอาไว้ที่องค์เทพก่อนรอเวลาอยากเล่นหลังเลิกเรียนค่อยแวะมาเอา ฮะ องค์เทพท่านไม่ได้เขียนประกาศคำสั่งมาหลายปีนี่จะเขียนให้ผู้ใดเหรอ
เผ่าหง ท่านผู้เฒ่าเฟิ่งหวินตอนนี้เทพจรของซ่างกู่เปิดแล้วควรไปเลือกเทพอสูรที่เผ่าหงแล้ว
ทำไมต้องเลือกเฟิงเยี่ยนด้วยเจ้านกนั่นสีฉูดฉาดไร้ประโยชน์ที่สุด
ปีนั้นเทพบรรพกาลได้มีราชโองการก่อนที่ดับสูญไป อีกทั้งเทพอสูรฟ้าดินส่วนใหญ่มีเพียงอย่างเดียว มีเพียงเผ่าหงที่มีศักยภาพแข็งแกร่ง ถ้าหากพญาหงสามารถ เป็นเทพอสูรของซ่างกู่ได้แล้วก็ อนาคตเผ่าหงจะเป็นเผ่าที่ภักดีและเป็นตัวช่วยที่ทรงพลังของซ่างกู่แน่
องค์เทพคิดได้ละเอียดรอบคอบแต่ข้าได้ยินมาว่าเฟิงเยี่ยนใกล้ถึงเวลานิพพานแล้ว และไม่รู้ว่าหลังจากนางกำเนิดใหม่แล้วนิสัยจะเปลี่ยนไปไหมทางที่ดีหาคนอย่างข้าดีกว่าซื่อสัตย์ภักดีคุยเล่นเป็นเพื่อนฝ่าบาทน้อยได้ด้วย
หาคนเป็นบ้าอย่างดีสักกว่า ไม่ต้องมาบ่นอยู่ข้างๆทุกวัน น่ารำคาญ อะไร
แสนแสนกว่าปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ท่านพูดเล่นกับข้า ฮะ ความสามารถของฝ่าบาทน้อยใช้ได้เลย อืมเออเออขอรับขอรับ ไม่เกี่ยวอะไรกับฝ่าบาทน้อยข้าเอาผลไม้แช่อิ่มไปให้ฝ่าบาทน้อยแล้ว
ขาสองข้างกางออก ยืดแขนให้ตรง ก้มลงทางขวา หายใจเข้า กลับท่าเดิม ยกแขนขึ้น ขาขวาไว้ข้างหน้า หายใจเข้า กลับท่าเดิม ยกขาขวาขึ้น กางแขนทั้งสองข้าง หายใจเข้า ยืด ทำตัวให้สบาย ทำจิตใจให้ว่างเปล่า เอนไปข้างหน้า พยายามให้ใจและกายรวมกันเป็นหนึ่งเดียว หยุด ฝ่าบาทน้อย ท่านเป็นมือใหม่ไม่ต้องรีบร้อน ออกแรงที่ส่วนขา อย่าสนใจที่สรีระ หลักๆอยู่ที่ความคิด
เดี๋ยว